ถึง ยาว เฮ้ยอะไรวะพี่เรียนเป็นวันเลย <laughs> นี่นี่มีแฟนๆมีแฟนๆ ผมซ้อมนานมากนะ นุ้งนิ้งรอบเดียวเต้นได้เลยอ่ะ
ถ้าเต้นมันไม่เหมือน เอ็ม วี ก็แบบยากอะ
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ตา I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา on my eyes
ก็สัปดาห์นี้เป็นเพลงสนุกนะคะ ก็ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกับนุ้งนิ้งด้วยค่ะ
ไปชมที่ห้องเรียนของเทรนเนอร์โนที่ต้องเปลี่ยนมาสอนน้องเควินครับ
อ้าวเควินสวัสดีลูก
ไปครับ
มาทำอะไรอ่ะ
เอ้าพี่สมจิตของเควินไปไหนแล้วอะครับ
ไปครับ ไม่รู้
ทำไมไม่ไป หาพี่สมจิตอะลูก
อำซะอย่างนั้นครับ
ไม่รู้อยู่จุดไปไหนครับ
เหรอ
ว่าเขา
เอามาหาพี่โน่แล้วพี่โน่ทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
คิดว่าเออพี่สมจิตหยุดครับ แต่พี่สมจิตก็มา
พี่สมจิตไม่มา เอาพี่โน่สอนแทนไหม ได้เหรอ
ได้ยังไงก็ได้
แล้วเราแล้วเราจะรู้เรื่องกันเหรอ นี่เทปห้าแล้วนะอ่าเรามาเปิดดูเพลงกันก่อน เพลงนี้เป็นเพลงของหนึ่งในเทรนเนอร์ปีนี้ด้วยคือพี่ เชนครับ
เพลงพี่เจครับ รู้จักครับ ชอบครับ
เฮ้ยจะสอนยังไงเควินดีแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเพลงนี้กับการเต้นแบบนี้ให้กับเควินเนี่ยมันยากเกินไปแชทแชทแชทอ่าฝึกไว้ไหนต้องฝึกกระดกแชทแชทไม่ต้องมีมืออ่ะต้องฝึกเอวก่อนแชทแชทแชทเอาเอวสิไม่ใช่หัวแชทแชท เด็กก็คือเด็กสมาธิเขา ไม่มีแต่ว่าเควินดูแล้วหนักกว่าฟรานเซสนะครับ
พี่นิโน่ไปฉี่กันแล้วแป๊บนึง
ฉี่จริงๆหรือเปล่าหรือถ่วงเวลา
อย่ามาดักคอผมสิครับผมปวดฉี่ครับ
หิวยัง
อยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
แวะมาเติมพลังนี่เองโอ้โหเอาเลยสิครับพี่นีโน่เจอฤทธิ์เควินก็ให้แล้วครับ
คือรายการนี้โหดจริงๆเทรนเนอร์ก็เครียดกันเป็นแถวนะครับ พอเขาไม่รู้จักโน้ตเนี่ยเขาไม่รู้ว่าการเทียบเสียงไงให้มันถึงตัวโน้ตนั้นๆเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเอามาไล่จากพื้นฐาน basic ไอโดเรมีฟาซอลลาซีโด
โด
มันยังไม่ตรงครับ
โด
เยี่ยม
เร มี ฟา ซอน
สอนไม่ตรง
ซอน
เก่งมาก
ลา ที โด
เย้ เควินร้องได้ถูกคีย์แล้วเก่งจริงๆเลยจับมือกันหน่อย
โอ้น้ำตาพี่โน่แทบจะไหลเลยล่ะครับ
โด เล มี ฟา ซอน ซอน
สุดยอดจริงเลยคนนี้มันดีครับเวลาร้องเพลงจริงใจกับเพลงดีลีลาเยอะ
ไปชมกันที่ห้องเรียนของเทรนเนอร์เจมส์ที่ต้องเปลี่ยนมาสอนน้องเนสกันครับ
คุยกันก่อนมาคุยกันก่อน เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นเทรนเนอร์เป็นใคร เป็นไงเหนื่อยไหม
เออไม่เหนื่อยครับ
โอเค
ก็ตกใจนิดนึงอะครับที่พี่เจมส์นั่งอยู่แทนพี่อ๋อ
เออแหนเชื่อได้คู่กับพี่เจมส์ สำหรับอาทิตย์นี้หนึ่งอาทิตย์เพลงวันนี้ชื่อว่าเพลงชอบก็จีบ เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เอาแล้ว ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบเลยเซ่เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ผมก็เริ่มจากการทำสมาธิแล้วก็พยายามที่จะคุยกับเขาให้เขารู้จักว่าเพลงมีกี่ท่อนกี่ท่อน
ก็ชอบอะครับพี่เจมส์เขาก็สอนเก่งครับ
แล้วพูดคำว่าเออเออเออ
ก็เขาก็มีให้เดินแบบ slow motion เดินสบายสบายเดินแบบสนุกสนุกกระโดดกระโดดให้เรารู้ความรู้สึกอะ
ขึ้นมาบนเวทีนี่คือแบบยิ้มแต่ต้องยิ้มอยากมีความสุขข้างในนะ อย่าอย่าทำหน้ายิ้มนะทำหน้ายิ้มแล้วคนดูก็รู้ว่าทำหน้ายิ้มอะ
ผมอยากให้เขาเป็นเหมือนกับ เป็นไอดอลเลยครับหล่อสาวสาวต้องกรี๊ดได้ตั้งแต่เด็กแปดขวบยันแบบยี่สิบกว่าต้องกรี๊ดเขาได้อะไรเงี้ย
ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมที่หกครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามที่สุดให้ทุกคนนะครับ